Five, four, three, two, one, zero.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านวังดินสอ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การผลิตข้าวอินทรีย์ ในฐานคนรักแม่โพสพ ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าฐานการเรียนรู้ บูรณาการโคกหนองนาโมเดล โรงเรียนบ้านวังดินสอของเราได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ และน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ โดยได้จัดทำหลักสูตรบูรณาการเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนาโมเดล ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในส่วนของการจัดการเรียนรู้ทางโรงเรียนของเรา เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง Learning by Doing ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตข้าวอินทรีย์ ผ่านการลงมือปฏิบัติ เพื่อเรียนรู้กรรมวิธีการทำนาอินทรีย์ ตั้งแต่กระบวนการเตรียมดิน การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ การปลูกข้าวด้วยวิธีการดำนา การบำรุงดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิต การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ข้าว การแปรรูป การจัดจำหน่าย ตลอดจนถึงวิธีการได้ข้าวอินทรีย์ ที่เราใช้รับประทานในชีวิตประจำวัน เมื่อจบหลักสูตรการผลิตข้าวอินทรีย์แล้ว ผู้เรียนมีทักษะสมรรถนะตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้จากโรงเรียนของเราไปสู่ครอบครัว ผู้ปกครอง และชุมชน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดพัฒนาทักษะชีวิต สร้างอาชีพให้กับตนเอง และครอบครัวในอนาคตต่อไป สวัสดีค่ะ